สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินและสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกด้วยนะครับวันนี้เราจะพามาทำเมนูสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นนะครับวิธีการทำทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สลัดมันฝรั่งเนี่ยเหมาะที่จะเอาไปทานอย่างไรนะครับถึงจะ อร่อยนะครับแล้วก็เข้ากันกับเมนูอาหารนี้เองเนี่ยเป็นผลซึ่งอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วสลัดมันฝรั่งนะครับหรือการทำสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นนี้เองเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาหารที่สดชื่นนะครับเพราะจะได้ความสดชื่นจากแตงกวาได้ความสดชื่นจากแครอทนะครับมีโปรตีนนะครับจากตัวแฮมนะครับหรือบางท่านใส่ไข่ต้มลงไปหรือบางท่านนะครับใส่ตัวไก่ฉีกลงไปก็ได้นะครับหรือบางท่านบอกว่าอยากใส่ถั่วและลงไปต้มสุกได้ไหมได้เช่นกันนะครับเพราะวันนี้เองเนี่ยเราจะใช้แตงกวานะครับได้ความหอมเนี่ยจากหอมหัวใหญ่ได้ คาร์โบไฮเดรตนะครับจากตัว หัวนะครับก็คือหัวมันฝรั่งนะครับแล้วก็หัวแครอทนะครับเรามาดูนิดนึงนะครับว่าตัว มันฝรั่งเนี่ยสองแบบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับตัวมันฝรั่งเนี่ยสำหรับการที่เราจะนำมาใช้สำหรับการทำเมนูมันฝรั่งบดนะครับหรือมันฝรั่ง แบบสลัดนี้เองเนี่ยเราจะใช้มันฝรั่งที่ออกสีขาวนะครับคือฝั่งขวามือนะครับเพราะอะไรทำไมเราถึงใช้มันฝรั่งที่ออกสีขาวเพราะว่าเนื้อเขาจะยังมีน้ำอยู่เยอะนะครับถ้าเป็นมันฝรั่งนะครับในหัวแบบทางซ้ายนะครับจะเหมาะที่จะนำไปทอดซะมากกว่านะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับและวิธีการเลือกมันฝรั่งสำหรับการนำมาทำเมนูที่แตกต่างกันฉะนั้นนะครับวิธีการเลือกที่ดีที่สุดนะครับคือเลือกมันฝรั่งแบบทางขวามือคือยังมีผิวที่บางนะครับยังมีความอ่ายังมีความฉ่ำน้ำอยู่เยอะนะครับมันฝรั่งที่มีความเข้มกว่าจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าแตกต่างกันมากนะครับฉะนั้นนะครับการเลือกมันฝรั่งเนี่ยควรจะเลือกมันฝรั่งที่มีน้ำอยู่เยอะเพราะเราจะมาสแมัชนะครับก็คือมาตำนะครับหรือบดให้ตัวมันฝรั่งของเราเนี่ยมีความเละนะครับเดี๋ยวจากนั้นเติมเครื่องลงไปครับเมนูวันนี้นะครับสำหรับการทำมันฝรั่งนะครับหรือสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆว่าเรามีอะไรในตู้เย็นเนี่ยก็สามารถนำมาใส่ได้แต่ยืนหลักเลยเนี่ยคือความสดชื่นครับความสดชื่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะได้จากแตงกวาญี่ปุ่นได้จากพวก ผักต่างๆนะครับก็เป็นผักสำเร็จรูปนะก็คือแครอทนะครับถั่วลันเตานะครับข้าวโพดนะครับแบบนั้น ถ้าสำหรับท่านไหนที่มีนะครับก็เป็นแบบสำเร็จรูปที่เป็นห่อเป็นถุงเนี่ยก็ให้นำไปลวกก่อนนะครับให้นำไปลวกน้ำก่อนละลายน้ำแข็งออกก่อนแล้วก็นำไปลวกนะครับวิธีการทำมันฝรั่งนะครับก็คือเราล้างนะครับเอามันฝรั่งไปล้างก่อนจากนั้นนะครับปอกเปลือกให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับนำมาหั่นเต๋านะครับจากนั้นนำลงนึ่งครับวิธีการนี้เองเนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยนะครับการนึ่งก็เอาผ้าขาวบางรองนะครับในซึ้งนึ่งนะครับเอาตัวมันฝรั่งลงไปนึ่งยี่สิบนาทีนะครับไฟแรงนะครับยี่สิบนาทีไฟแรงนะครับจากนั้นเรามาเตรียมเครื่องอื่นๆครับแครอทนะครับเราก็ปอกเปลือกนะครับล้างให้สะอาดจากนั้นนะครับนำมาหั่นเต๋านะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรานำแครอทนะครับไปลวกท่านไหนมีถั่วแระท่านไหนมีถั่วลันเตานะครับท่านไหนอยากใส่ถั่วแดงญี่ปุ่นนะครับหรือข้าวโพดก็นำไปลวกนะครับแบบนั้นอันนี้อันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราจะมิกอย่างไรนะครับเพราะว่าเมนูมันฝรั่งสลัดมันฝรั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันคือเมนูที่ทานแบบง่ายๆนะครับไม่ไม่มีผลต่อกระเพาะนะครับไม่มาทำลายกระเพาะไม่มีรสชาติความเค็มไม่มีรสชาติความหวานนะครับจะเป็นเมนูเรียบๆได้คุณประโยชน์จากอาหารที่เราใส่ลงไปทั้งหมดก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและผักนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ เป็น รสชาติของอาหารและรวมถึงคุณประโยชน์ของการทำสลัดมันฝรั่งนะครับสลัดมันฝรั่งเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับเหมาะกับเด็กนะครับเหมาะกับคนที่ไม่ทานเผ็ดเหมาะกับคนที่อยากได้เครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงตรงนี้เองเนี่ยนำไปแนมกับอะไรนะครับเช่นเมนูหมูย่างนะครับเมนูหมูย่างแบบญี่ปุ่นเมนูหมูย่างแบบเกาหลีนะครับก็สามารถที่จะใช้นะครับหรือว่าเอารสชาติแฝงนะครับหรือรสชาติของตัวมันฝรั่งเนี่ยนำไปใส่เป็นคำๆทานแบบหมูย่างแบบเกาหลีก็ได้นะครับก็จะทำให้ได้คุณประโยชน์จากตัวคาร์โบไฮเดรตจากตัวมันฝรั่งนะครับแล้วก็ได้คุณประโยชน์จากตัวหมูย่างรวมถึงผักนะครับที่ทานเข้าไปด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยที่ผมจะมาสอนจริงๆจังเนี่ยคือไฮไลท์สำคัญนะครับหรือจุดสำคัญจริงๆเนี่ยคือแตงกวาญี่ปุ่นนะครับแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยเรานำไปล้างก่อนไม่ต้องปอกเปลือกครับเราจะมาฝานเป็นแว่นบางๆนะครับเน้นเลยครับว่าฝานเป็นแว่นบางๆแล้วจากนั้นนะครับให้เราหั่นจนหมดเตรียมรอเอาไว้นะครับแล้วก็แล้วเราก็หั่นจนหมดเลยนะครับเพราะวันนี้เองเนี่ยเราจะใช้แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหัวนะครับแตงกวาญี่ปุ่นอยู่ที่หนึ่งหัวแครอทอยู่ที่หนึ่งหัวครับมันฝรั่งนะครับหลังจากที่เราปอกเปลือกหั่นนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมนะครับหอมหัวใหญ่หนึ่งลูกครับแตงกวาญี่ปุ่นหนึ่งลูกนะครับหรือหนึ่งลูกครึ่งนะครับเราฝานให้เป็นแว่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรา นำเกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะมาคลุกเคล้านะครับแล้วก็ตัวเอ่อเอ่อเอ่อของที่เป็นหัวนะครับก็คือตัวแครอทเนี่ยให้เรานำไปลวกนะครับลวกในน้ำไม่ต้องเดือดนะครับเอาน้ำพออุ่นนะครับหรือพออุ่นกลางๆเท่านั้นนะครับก็นำไปลวกลวกไอ้ยี่เองเนี่ยเราต้องการให้เขามีความสุกบ้างนะครับไม่ได้ให้มีความกรอบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าความกรอบเนี่ยมันจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยผิดเพี้ยนไปเพราะว่าเรานำตัวมันฝรั่งเนี่ยไปสแมัชจนเละแล้วแบบนั้นนะครับฉะนั้นรสชาติของอาหารและความลื่นไหลของอาหารจะต้องไม่มีความกรอบเนี่ยเข้ามานะครับรสชาติจะต้องไปทางเดียวกันคือความนุ่มละมุนนะครับแบบนั้นนะอันนี้ก็เป็นการฝานนะครับหรือการหั่นแว่นนะครับของแตงกวาญี่ปุ่นนะครับส่วนไหนที่น้ำเยอะๆเราก็ไม่ต้องเอานะเราต้องการ ที่เราใช้แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเราต้องการเนื้อจากของแตงกวาญี่ปุ่นที่เขามีความหวานนะครับฉะนั้นนะครับการใช้แตงกวาญี่ปุ่นแล้วตรงไหนที่มีน้ำเยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอานะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการน้ำจากตัวแตงกวาเลยนะครับเพราะในขั้นตอนของการเอาตัวแตงกวาเนี่ยมาคลุกเคล้ากับเกลือเนี่ยเพราะเราอยากให้แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยเขาคายน้ำออกมานะครับการคายน้ำของเขาเองเนี่ยจะทำให้อาหารของเราเนี่ยไม่แฉะนะครับอันนี้คือเคล็ดลับสำคัญสำหรับการทำแตงกวาและ หอมใหญ่นะครับเช่นกันนะเราทำหอมใหญ่เพราะว่าเราจะเราไม่อยากได้ได้ความเผ็ดได้ความซ่านะครับได้ความฉุนของตัวหอมใหญ่เนี่ยเข้ามากรบกับตัวอาหารที่เราทำนี้นะครับเพราะว่าเมนูสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความละมุนรสกลมกล่อมเข้ากันเป็นรสชาติแบบอ่อนๆนะครับตัวแฮมวันนี้เราจะใช้ทั้งถุงเลย นะครับเราจะใช้ทั้งถุงเลยอยู่ที่ครึ่งกิโลครับคือห้าร้อยกรัมนะครับอันนี้คือการเติมเกลือลงไปในแตงกวาญี่ปุ่นครับเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับลงไปคลุกเคล้านะครับอย่าอย่านวดนะครับอย่าไปบีบอย่าไปเค้นนะให้เราแค่คลุกเคล้าเบาๆเท่านั้นนะครับคือการคลุกเคล้าแบบเบาๆนะครับจะทำให้ตัวแตงกวาเนี่ยเขาคายน้ำเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ตัวหอมใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าหอมใหญ่ที่ทุกท่านสะดวกนะครับก็คือหั่นเต๋าดีกว่านะครับหั่นเต๋าเนี่ยจะทำให้หอมใหญ่เนี่ยดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นเส้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่รูปลักษณ์นะครับของตัว ตัวแตงกวาญี่ปุ่นก็ดีนะครับแครอทก็ดีนะครับหรือว่าส่วนผสมอื่นๆนะครับก็คือพวกถั่วลันเตานะครับ ตัวข้าวโพดอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่าตัวแฮมก็ดีเนี่ยจะหั่นเป็นเต๋านะครับหรือว่ามีความรูปลักษณ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนนะการหั่นที่เป็นยาวแบบนี้เองเนี่ยจะทำให้ไม่เข้ากันกับของอาหารนะครับฉะนั้นควรจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับเท่านั้นเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นแฮมนะครับวันนี้เราเลือกใช้แฮมไก่นะครับเราก็จะมาหั่นเต๋านะครับแบบนั้นเนาะการหั่นเต๋าเนี่ยก็เริ่มหั่นจากชิ้นใหญ่ก่อนนะครับเริ่มหั่นจากชิ้นที่ใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยลดขนาดลงให้เล็กลงเรื่อยๆนะครับจะทำให้การหั่นเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นถ้าทุกท่านไปหั่นเล็กเลยตั้งแต่แรกเนี่ยจะทำให้หั่นได้ยากนะครับแล้วความเท่ากันเนี่ยของตัวแฮมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเลยนะครับจะทำให้การทำอาหารเนี่ยทำได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็หั่นเป็นเซตนะครับเราจะหั่นเป็นเซตนะแล้วก็ค่อยยกออกมาเป็นเซตเนี่ยหั่นเต๋าแบ่งสี่นะครับแบบนั้นเนาะก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการทำของตัวแฮมนะครับเดี๋ยวแฮมตัวนี้เราจะนำไปลวกนะครับเพราะว่าตัวแฮมเนี่ยเขาจะมีความ มีความเคลือบอะไรบางอย่างนะครับที่มีความเหนียวเหนียวเช่นอาจจะเป็นวิธีการผลิตของเขาก็ได้นะครับแบบนั้นเนาะเพราะว่าไอ้ไอ้สารที่เขาเคลือบมานะครับหรือว่าความเหนียวเหนียวที่ติดตัวแฮมมาเนี่ยจะทำให้ mashed potato นะครับหรือสลัดมันฝรั่งของเราเนี่ยบูดง่ายมากนะครับฉะนั้นการลวกเนี่ยจะช่วยทำให้ ตัวน้ำมันนะครับหรือว่าสารที่เขาเคลือบมาเนี่ยอยู่ในซองของ อยู่ในซองของแฮมที่เราใช้เนี่ย เขาจะ คลายออกนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำขุ่นๆเนี่ยที่ลอยอยู่ทั้งหมดเนี่ยคือน้ำที่เขาเคลือบตัวแฮมมาทั้งหมดเลยนะครับมันก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยบูดง่ายนะครับอ่ะเมื่อเราได้มันฝรั่งที่เรานึ่งมาแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานำที่บดนะครับหรือที่สแมัชเนี่ยมาตำนะครับตัวมันฝรั่งได้เลยนะครับการตำมันฝรั่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ตัวมันฝรั่งเนี่ยเละนะครับการนึ่ง ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะเป็นการนึ่งที่พอดีนะครับฉะนั้นการที่เราจะหั่นมันฝรั่งให้เป็นเต๋าเนี่ยจะต้องหั่นเท่ากันทั้งหมดนะครับทั้งหมดทุกหัวเลยนะครับเพราะการนึ่งก็จะนึ่งใช้เวลาเท่ากันถ้าหั่นใหญ่หั่นเล็กแตกต่างกันไปเนี่ยก็จะนึ่งไม่เท่ากันนะครับจะทำให้การนึ่งเนี่ยยาวนานเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเรามาปรุงรสกันเลยครับวันนี้เครื่องปรุงของเรานะครับก็จะมีตัวกระเทียมตัวพริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้พริกไทยที่เป็นพริกไทยดำนะครับร่วมกับนะครับร่วมกับตัวเกลือนะครับแต่ว่าตัวกระเทียมเนี่ยท่านไหนที่ชอบนะครับให้นำมาใส่แต่กระเทียมที่เราจะใช้เนี่ยคือผงกระเทียมนะครับเราจะไม่ใช้กระเทียมดิบนะครับหรือกระเทียมจีนกระเทียมไทยเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้ผงกระเทียมเมื่อทุกท่านนำผงกระเทียมเนี่ยมาโรยจะมียี่ห้อที่เขาใช้กันอยู่นะครับก็ยี่ห้อทั่วไปตามตลาดนะครับก็จะมีทั่วไปเลยนะครับจะเขียนว่าผงกระเทียมให้นำมาโรยครับนะก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับต่อมันฝรั่งนะครับเจ็ด ร้อย ม อ่าเจ็ดร้อย กรัมนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องทั้งหมดนะครับมีแฮมมีข้าวโพดมีถั่วลันเตามีแครอทนะครับมีมะเขือเทศราชินีหั่นครึ่งนะครับมีตัวหอมใหญ่นะครับแล้วก็มีตัวแตงกวานะครับแตงกวาเนี่ยที่เราแช่ไว้นะครับสิบนาทีให้เรานำไป ล้างนะครับล้างเสร็จให้นำกระดาษทิชชู่มาซับนะครับให้แห้งเตรียมรอนะครับ วันนี้เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเราจะใช้มายองเนสนะครับมายองเนสเนี่ยแนะนำให้ใช้ของ คิว พี นะครับแนะนำเลยว่าให้ใช้ของ คิว พี ถ้าเราทำทานเองนะครับหรือถ้าท่านไหนที่ คิดคอสต้นทุนออกมาแล้วเนี่ยรับได้นะครับที่จะใช้ของที่มีคุณภาพที่ดีนะครับผมบอกเลยว่าให้ใช้ของ คิว พี นะครับเขาจะมีรสชาติที่อร่อยหอมมันนะครับจะทำให้การทำ mashed potato นะครับหรือสลัดมันฝรั่งของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเราลวกแล้วนะครับตัวถั่วลันเตาตัว ข้าวโพดนะครับแล้วก็ตัวแครอทนะครับลวกหมดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการผสมส่วนผสมแล้วครับอันนี้คือจะเสร็จแล้วนะครับเราก็นำ mashed potato นะครับของเราที่ใส่เกลือพริกไทยนะครับ ผงกระเทียมนะครับ มายองเนสนะครับใส่ลงไปเรียบร้อยมายองเนสวันนี้เราจะใช้อยู่ที่แปดช้อนโต๊ะนะครับแปดช้อนโต๊ะต่อมันฝรั่งนะครับเจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับเจ็ดร้อยกรัมนะครับแบบนั้นเนาะอ่ะเรามาคลุกเคล้านะครับก็ใส่ส่วนผสมลงไปครับเริ่มจากส่วนผสมที่มีความแข็งก่อนนะครับหรือมีความหนาตัวเนี่ยก่อนนะครับก็คือพวกหัวต่างๆนะครับก็คือพวกธัญพืชนะครับใครมีใครชอบถั่วแดงก็เอามาใส่นะครับใครชอบถั่วแดงก็เอามาใส่ใครชอบแครอทก็เอามาใส่ใครชอบข้าวโพดก็เอามาใส่ชอบถั่วแระก็เอามาใส่นะครับนะอ่ะอันนี้ก็เป็นแฮมครับแฮมของเราเนี่ยลวกเรียบร้อยนะครับลวกแล้วก็สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นำมาใส่ภาชนะผึ่งเตรียมรอนะครับเราไม่ต้องการให้เขาร้อนนะครับเราต้องการให้เขาอุณหภูมิปกตินะครับเพราะว่าเมื่อเรานำมาคลุกเคล้าแล้วเนี่ยเราต้องการให้รสชาติของอาหารเนี่ยมีความเป็นเหมือนอาหารเย็นๆนะครับทานได้เป็นทั้งเครื่องเคียงก็ได้ทำทานได้เป็นทั้งอของที่เอาไว้ทาบนขนมปังก็ได้นะครับนะเพราะว่าการทำสลัดมันฝรั่งเนี่ยเราต้องการให้เอาไปทาบนขนมปังก็ได้นะครับทานคู่กับขนมปังทานเป็นเครื่องเคียงนะครับทานหรือเด็กท่านไหนที่ชอบนะครับอาหารแบบนี้ก็สามารถที่จะทานได้ด้วยเช่นกันเพราะรสชาติอาหารเขาจะมีความอ่อนนะครับก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะตามด้วยมะเขือเทศอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามะเขือเทศเนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยก็จะมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าใส่ลงไปแล้วก็จะมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นเพราะเขาจะร่วมกันกับแตงกวาญี่ปุ่นได้ดีมากๆนะครับจากนั้นนะครับใส่ตัว หอมใหญ่ที่เราไปลดความเผ็ดไปลดความซ่ามาแล้วนะครับลดความเผ็ดลดความซ่าโดยการใช้เกลือคลุกเคล้านะครับหอมใหญ่ให้เข้ากันและให้เขาคายน้ำออกมานะครับน้ำน้ำที่คายออกมาจากหอมใหญ่เนี่ยคือรสชาติที่มันเผ็ดและรสชาติที่มีความฉุนเทออกนะครับแล้วล้างน้ำซับกระดาษทิชชู่ให้แห้งเตรียมรอทั้งแตงกวาและหอมใหญ่นะครับวิธีการซับก็ซับง่ายๆครับล้างนะครับก็ล้างล้างปกติเลยครับล้างสองน้ำแล้วจากนั้นก็เอานำกระดาษทิชชู่สำหรับการทำอาหารมาซับให้แห้งนะครับนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของการทำสลัดมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเติมส่วนที่สำคัญของเรานะครับก็คือตัวแตงกวาญี่ปุ่นที่เรานำไป แช่นะครับหรือว่าคลายน้ำจากเกลือเนี่ยออกมาแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับอย่าใส่ลงไปตุ้มเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปกระจุกอยู่นะครับฉะนั้นนะครับการค่อยๆใส่นะครับใส่ลงไปแล้วก็คนนะครับเขาก็จะกระจายส่วนผสมได้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนื้อ mashed potato ของเรานะครับหรือสลัดมันฝรั่งของเราเนี่ยเขาจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเขาจับตัวกับวัตถุดิบอื่นๆที่เราใส่ไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นการใส่ตัวแตงกวาญี่ปุ่นนะครับที่เรา คั้นน้ำนะครับหรือว่าซับแห้งดีเรียบร้อยแล้วเนี้ยเนี่ยเองเนี่ยก็จะทำให้เขากระจุกอยู่ตัวกันเป็นก้อนนะครับก็โปรยนะครับหรือว่าค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ารสชาติของสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องไม่มีกลิ่นของตัวหอมใหญ่ที่มันโดดขึ้นมาเพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยเรานำไปคลุกเคล้านะครับหรือว่าไป ให้เขาลดความเผ็ดลดความซ่าลงแล้วจากเกลือนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะหอมโดดขึ้นมาเนี่ยคือหอมจากมันฝรั่งเท่านั้นนะครับหอมจากตัวมันฝรั่งหอมจากการนึ่งมันฝรั่งเท่านั้นนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นความหอมจากตัวมายองเนสนะครับรองลงมาก็จะเป็นพริกไทยรองลงมาก็จะเป็นผงกระเทียมถ้าใส่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบรวมๆนะครับฉะนั้นการใส่พริกไทยดำเนี่ยอย่าใส่เยอะนะครับตามสูตรเนี่ยผมจะใส่อยู่ที่หนึ่งช้อนชา นะครับถ้าใส่มากไปกว่านั้นเนี่ยเผ็ดนะครับและจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยมีแต่กลิ่นพริกไทยทั้งนั้นเลยนะครับใครไม่ชอบพริกไทยไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าใส่นิดนึงนะครับหรือครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับหรือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้นะครับนิดเดียวก็ได้นะครับหรือใส่หนึ่งช้อนชาก็ได้ถ้าสำหรับคนที่ชอบนะครับไม่ควรใส่ถึงสองช้อนชาเพราะจะมีกลิ่นที่แรงมากจนเกินไป นะครับมันจะไม่เหมาะกับเด็กหรือเอาไปทาขนมปังเนี่ยมันก็จะดูไม่น่าทานนะครับแบบนั้นนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนะสลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันครับการจัดเสิร์ฟนะครับก็จะใช้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับที่เราซับแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาตกแต่งด้วยนะครับเป็นเครื่องเคียงรวมถึงการใส่ไข่กุ้งลงไปด้านบนเนี่ยจะทำให้เพิ่มคุณค่าทางอาหารเพิ่มคุณประโยชน์ด้านเรื่องของการขายนะครับหรือว่าเพิ่ม ทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมี ค่านะครับที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับหรือทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู สลัดมันฝรั่งแบบญี่ปุ่นนะครับนะขั้นตอนการทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าแนะนำว่าเมนูแบบนี้เองเนี่ย ควรที่จะทำจำนวนมากๆนะครับหรือทำกินทำขายนะครับหรือว่าทำเพื่อการประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะเหมาะซะมากกว่านะครับในการทำเมนูสลัดมันฝรั่งนะครับเพราะเครื่องเคียงเนี่ยที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มีความหลากหลายหลายชนิดด้วยนะครับนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูสูตรอาหารแบบญี่ปุ่นนะครับท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับในการทำอาหารเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่องให้ด้วยนะครับผมก็จะลงคลิปดีๆสำหรับการทำอาหารนะครับหรือเรื่องของสูตรอาหารต่างๆนะครับทั้งไทยจีนญี่ปุ่นนะครับเวียดนามนะครับแล้วก็รวมถึงเคล็ดลับในการทำอาหารเล็กๆน้อยๆลงให้ในช่องนะครับมีคลิปหลากหลายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้หวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆตอบรับกลับไปนะครับไม่มากก็น้อยในคลิปนี้แล้วก็ไปประยุกต์ในการทำอาหารเพื่อการประกอบอาชีพหรือว่าการทำกินในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามและการทำอาหารในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ความรู้ปรับกลับไปครับ